บางร้านนะเขาบอกว่าซื้อสดแล้วบอกให้รอให้อะไรเงี้ย
อันนี้ไม่ต้องรอไปได้เลย
แล้วเวลาหนูไม่มีเงินซื้อสด
มีตังค์ไปได้เลย
เอ้ยสวยฮะ
สวยมากเลยอ่ะ
ถ่ายไปกทไม่มีหรอกเพราะผมไม่เคยติดไปหรอก
สวย สวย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 จริง
มันเป็นอะไรที่เราต้องแต่งด้วย
ไม่แล้วมันตัดชมพูอันนี้มันสวยจังเลยอ่ะ
ใช่ อันนี้สองพันกว่าบาทไปเปลี่ยน
เหรอ
ไปเปลี่ยนล้อมาอะไรมาอย่างเงี้ย
สวยมากเลย
อ๋อเฮียเปลี่ยนล้อมาด้วยเหรอ
ใช่ฮะ
เนี่ยดูเด
อ๋อของมันมาเป็นล้อแม็กเลยอย่างเงี้ย
ก็มันก็ล้อแม็กแต่ไม่สีไม่ใช่
อ๋อเฮียไม่ชอบ ไม่ชอบเนี่ย
ไม่แต่อันนี้มันตัดชมพูมันเจ๋งดีอ่ะ
เราต้องเข้าใจแต่งด้วยสิ
สวยจังเลย อืม
มีแล้วกลับแล้วเมื่อกี้มันมองไม่เห็นมันนั่ง
สีขาวอาจจะดูธรรมดาหรือเปล่าวะ แต่สีนี้มันสวยอะ
ขาวเป็น ABS
สีนี้มันสวยอะ
แต่อย่างอย่างติดไฟติดเนี้ยตั้งตั้งห้าร้อยกว่าบาทแล้วฮะ
เป็นระบบ โคตรหนักเลยเฮีย สีขาวโคตรหนักเลย
ไม่หนักอะ
ABS ยกขึ้นรถไม่ได้
ไม่หนักอะไม่หนักอะ
ยกกี่คนวะเนี่ย
ไม่หนัก
เอาเอาติดก่อน
มันน่ารักจังเลยอ่ะมันสวยมากเลยอ่ะ
อุ้ย ถ่ายวิดีโอก็ไม่บอก น้องก็จะไปดูขนม
สวยจังเลย
สวยชอบสีนี้แหละ
สวยนะสีนี้โคตร
แต่
เนี่ยตรงเนี้ยผมจะติดสีเหลืองมันยังไม่มี
สวยอ่ะ
เดี๋ยว
กรอบในเพราะกรอบเล็กสี
สวยมากอ่ะสีเนี้ย
ลูกชายมันเอาสีเหลืองสีขาว
เอ้ยวัยรุ่นปล่อยมันมันก็
ขาวมุก
มันชอบอ๋อขาวมุกเหรอ
นี่ไง ของลูกเฮียนั่นไงจอดอยู่นั่นนั่นน่ะนั่นน่ะ
ผม ไหนวะ
นั่นน่ะ
เดี๋ยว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 อืม
เฮียรัก
ไม่ถ่ายไก่
ค่ะอืมตอนนี้เด็กๆเขาฮิตกันเนาะอย่างเงี้ยรถอย่างเงี้ยฮอนด้าเด็กๆหรือผู้ใหญ่ฮิตวะน่าจะเด็กๆมันชอบมันคล้ายๆเวสป้าสวยจัง นี่เขาไปแต่งเบาะใหม่ แล้วก็สีล้อ สวย สวยที่สุดอืมใช่ ไม่รู้ใครก็ไม่รู้นั่นแหละแต่ไปดูที่กดไลค์เด็กมีไม่เท่าไหร่
นี่เรายิงไกลๆมั้งยิงไกลๆมองเห็นเต็มรถอย่างเงี้ย
อันนี้ส่อง
เรามองเห็นเต็มรถเลยเออเพราะเรามองเห็นเต็มรถ
ใช่ เนี่ย
จะได้ไหม
สวยสวยสวย แต่หนูก็ชอบสีเขียวมากกว่า
ฮะ